สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาแผนกวิชาการบัญชี วิทยาลัยการอาชีพนครสวรรค์ วันนี้พวกเรามาสะท้อนการเรียนรู้การเป็นผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ผ่านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ขนมโมจิเม็ดบัวสวรรค์ ซึ่งเป็นผลผลิตที่เกิดขึ้นจากการมองเห็นโอกาสทางธุรกิจ โดยใช้ทรัพยากรท้องถิ่นที่มีอยู่ในจังหวัดนครสวรรค์ให้เกิดประโยชน์สูงสุด แรงบันดาลใจของเราเริ่มจากการศึกษาโครงงานวิทยาศาสตร์ บัวหลวงนครสวรรค์ ซึ่งเป็นพืชท้องถิ่นที่มีแหล่งกำเนิดเฉพาะที่บึงบอระเพ็ด เราพบว่าเม็ดบัวที่อยู่ในระในระยะแก่จัดมักไม่เป็นที่นิยมรับประทาน จึงมีแนวคิดนำมาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่า โดยพัฒนาสูตรแป้งและไส้สำหรับทำขนมโมจิ ซึ่งเป็นขนมขึ้นชื่อของจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ค่ะ ขนมโมจิบัวสวรรค์ที่เราคิดค้นขึ้นไม่เพียงแต่อร่อย แต่ยังมีคุณค่าทางโภชนาการสูง อุดมไปด้วยโปรตีน ใยอาหาร วิตามิน และแร่ธาตุต่างๆ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย และมีสรรพคุณที่ช่วยบำรุงหัวใจ ไขข้อ ระบบประสาท เหมาะสำหรับผู้บริโภคทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะผู้ที่รักสุขภาพและใส่ใจในอาหารจากธรรมชาติค่ะ
และจากการเข้าอบรมโครงการผู้ประกอบการอาชีวศึกษา พวกเราได้เรียนรู้การวิเคราะห์ตลาด การวางแผนต้นทุน การสร้างแบรนด์ และการทำตลาดออนไลน์ ซึ่งช่วยให้พัฒนาไปสู่ผลิตภัณฑ์ต้นแบบที่สามารถจำหน่ายได้จริง และได้ผลตอบรับที่ดีจากลูกค้ากลุ่มต่างๆ ซึ่งพวกเราหวังว่าขนมโมจิเม็ดบัวสวรรค์จะเป็นแรงบันดาลใจให้เยาวชนที่สนใจนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาต่อยอดเป็นสินค้า สร้างรายได้ และส่งเสริมเศรษฐกิจในชุมชนต่อไปนะคะ